สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ OKMD Talk กับผมโตมร ศุขปรีชานะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปคุยกับคนที่สร้างความรู้นะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยนะครับแขกรับเชิญของเราคือคุณอติรัตน์ โรจนเสถียรหรือว่าคุณอาร์ตี้คุณอาร์ตี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โหน่ง
คุณอาร์ตี้ทำวิทยานิพนธ์นะครับในเรื่องแนวทางการออกแบบโรงเรียนฉลาดเล่นโดยที่
ค่ะ
keyword ของมันคือคำว่า active learning นะครับ
ใช่ค่ะ
โดยที่วิทยานิพนธ์อันนี้เนี่ย ทำในกลุ่มของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาในบริบทชานเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ผมคิดว่าคำสำคัญในงานของคุณอาร์ตี้ก็คือคำว่า active learning นี่แหละ
ค่ะ
อยากรู้ว่าคำนี้มันคืออะไรครับ คือเด็กเด็กทั่วไปเวลาเขาเล่นนะเขาก็ วิ่งไปวิ่งมาอยู่แล้วก็ active อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้ความหมายจริงๆมันคืออะไรครับ
อ่าใช่ค่ะ สำหรับ active learning นะคะมันจะตรงข้ามกับ passive learning
อืม
ถ้าเรารู้จัก passive learning เราจะเหมือนเข้าใจ active learning ได้ง่ายเลยก็คือ
ครับ
passive เนี่ยคือการเรียนรู้แบบทางเดียวหมายถึงว่าคุณครูเนี่ยเป็นคนถ่ายทอดความรู้ให้นักเรียนอยู่ฝ่ายเดียวโดยที่นักเรียนเนี่ยเหมือนเป็นผู้รับความรู้นั้นอันนี้ก็คือการถ่ายทอดความรู้แบบทางเดียวแต่ active คือกลับกันมันคือการที่ นักเรียนเนี่ยเหมือนกระตือรือร้นในการเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็คุณครูเนี่ยลดบทบาทลงจากที่เป็น teacher ก็จะกลายเป็น facilitator หรือแบบผู้ที่ให้คำแนะนำหรือผู้ที่คอยแบบว่าชี้แนวทางให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ ในเรื่องที่สนใจด้วยตัวเอง
อืม
การเรียนรู้แบบ active learning ก็คือการเรียนรู้แบบการลงมือทำอะค่ะ
ครับ
ค่ะโดยที่ว่าถ้าเราได้ลงมือทำเรื่องนั้นๆด้วยตัวเองมันจะทำให้การเรียนรู้อยู่กับเรานานขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็คือหลักการของ active learning
คือถ้าเราพูดถึงคำว่า passive learning นี่มันจะคล้ายๆ สมัยโบราณไหมสมัยก่อนอะไรอย่างนี้
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งเด็กรุ่นตี้ก็คือยังเรียนแบบ passive กันอยู่
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ <laughs> เพราะว่าก็โตมากับการเรียนรู้แบบทางเดียวเหมือนกัน
ครับ
ก็คือเราเรียนแบบสายวิทย์สายศิลป์คำนวณสายอะไรเงี้ยมันก็คือการถ่ายทอดความรู้จากอาจารย์ฝ่ายเดียวโดยที่เราก็เรียนเพื่อสอบเพื่อทำคะแนนอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้เรียนเพราะเราอยากเรียนอะไรอย่างนี้อืมใช่
อืมอืม นั่น passive learning มันเหมือนแบบคุณครูขึ้นกระดานแล้วก็เธอจำเรื่องนี้สิเธอคิดแบบนั้นแบบนี้สิอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่พอเป็น active เนี่ย ไม่ได้เริ่มที่ คนที่อยู่หน้ากระดานละแต่เป็นเริ่มที่คนที่อยู่ในห้องเรียน
ใช่ ใช่
ว่าเขาอยากทำอะไร
อยากทำอะไร
อ่า
ก็คือนักเรียนจะรู้ตัวเองมากขึ้นว่าฉันอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วฉันไปถามคุณครูว่าถ้าฉันอยากรู้เรื่องนี้ฉันต้องทำยังไงอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นการเรียนรู้แบบ
อืม
active ก็คือมันจะมีปฏิสัมพันธ์มากขึ้นระหว่างนักเรียนด้วยกันเองหรือแม้แต่นักเรียนกับอาจารย์อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วมันเป็นไปได้จริงไหมครับ
เป็นไปได้ค่ะ มีเกิดขึ้นจริงแล้วในประเทศเราก็คืออย่างบางโรงเรียนเขาก็เริ่มที่จะใช้
ครับ
Active Learning เนี่ยเข้ามาประยุกต์กับการเรียนการสอนในคลาสเรียนมากขึ้น
อืม
ค่ะ
คือยังไงครับคุณครูถามว่า
ใช่ ก็คือ
คือจริงๆถ้าเราพูดว่าเอ๊ะใช้คำว่าเด็กไทยอาจจะแบบเหมารวมเนาะแต่ว่าเราก็จะรู้สึกว่าถ้าเป็นเด็กไทยทั่วไปก็อาจจะ
ค่ะค่ะ
เอ๊ะจะให้ active เลยเนี่ยมันอาจจะทันทีอาจจะทำไม่ได้
อ่าใช่
มันต้องมีขั้นตอนกระบวนการยังไงหรือเปล่าครับ
ก็คิดว่าน่าจะต้องมีขั้นตอนอย่างแรกคืออาจารย์เนี่ยอย่างน้อยต้องเตรียมสำหรับการเรียนการสอน
อืม
ที่จริงคิดว่าทุกโรงเรียนอะสามารถทำ active learning ได้แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของสอดแทรกไปในวิชาตัวเองแบบว่าสมมติเราเรียนคณิตศาสตร์อะไรเงี้ยแต่ว่าเราอาจจะปรับวิธีการเรียนปกติเราจดจากกระดานอย่างเดียวแต่ว่าทีนี้อาจจะเป็นให้เด็กเล่นหรือทำกิจกรรมอะไรบางอย่างที่แบบเขาได้เคลื่อนไหวร่างกายหรือว่าได้รู้ว่า อันเนี้ยคือเรื่องของการคูณการหารอาจจะมีอุปกรณ์เข้ามาช่วย
อื
หรือว่าทำอะไรก็ได้ที่แบบเกิดการลงมืออะไรเงี้ยค่ะที่ไม่ใช่แค่เฉพาะจากการฟังจากการจดแต่เป็นเหมือนการพูดการแสดงบทบาทสมมุติอะไรเงี้ยมันจะทำให้เด็กเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็จดจำได้ง่ายขึ้นด้วย
ม คือแสดงว่าคำว่า active นี่มันมีสองระดับ
ค่ะ
ระดับหนึ่งก็คือให้เด็กเนี่ยเริ่มต้นเอง
อ่าใช่
แต่อันดับที่สองคำว่า active นี่คือ active จริงๆด้วยก็คือต้องมีการทำ
ใช่ ต้องมีการเคลื่อนไหว <laughs> ใช่
อ่า
ค่ะค่ะ
แล้ว active learning นี่มันเหมาะกับเด็กในช่วงวัยยังไงหรือว่าชั้นไหนบ้างเพราะว่าอย่างที่คุณอาร์ตี้ทำวิทยานิพนธ์เนี่ยจะเป็นนักเรียนระดับมัธยมศึกษาใช่ไหมครับแต่ว่าเราไปเริ่มในเด็กเลยได้ไหมแบบสมมุติว่าอนุบาลประถมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ที่จริงactive learning เนี่ยบางทีเราจะสังเกตว่าอาจจะเกิดกับเด็กมากกว่าด้วยซ้ำในการเรียน
อืม
ทั่วไปที่เราเห็นก็คือเด็กก็จะมีการเคลื่อนไหวการเล่นอะไรเงี้ยคือการเรียนรู้ไปพร้อมกับการเล่นในเด็กก็จะเกิดขึ้นมากกว่าพอโตๆปุ๊บการเรียนการสอนมันเริ่มแบบเหมือนบังคับว่าเราต้องเรียนอย่างนี้เพื่อไปสอบอันนู้นอันนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้การเรียนของเรามันกลายเป็นแบบ passive
ครับ
นี่ก็เลยสนใจในช่วงระดับมัธยมอะค่ะว่า
อ่า
ถ้าเป็น active ในชั้นมัธยมอะเขาทำยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าที่จริง active อะน่าจะเหมาะกับทุกช่วงวัย
อืมยิ่งถ้าเด็กก็อาจจะยิ่งดีกว่าด้วยซ้ำเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเด็กเขาอยู่ในช่วงการเรียนรู้ที่แบบว่าต้องการการขยับกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยเพื่อพัฒนาเรื่องของสมองด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าการขยับร่างกายในเด็กนะถือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ต้องทำแต่พอโตมาการขยับมันอาจจะน้อยลงแต่เราก็ยัง active ได้
อืม
อืม
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าสมมติเราให้เด็กเป็นคนเริ่มเองหรือว่าเด็กอาจจะมีความสงสัยใคร่รู้เรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเอ๊ะ เออมันไปทางเนี้ยมันถูกแล้วหรือว่าสมมุติว่าเด็กไปสนใจเรื่องที่อาจจะยังไม่ควรต้องสนใจหรืออะไรเงี้ยเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ อืมอืม อันนี้ก็อาจจะอยู่ที่อาจารย์ว่าเขาจะกำหนดแนวทางการสอนของนักเรียนไปในทางไหนแบบเช่นว่าสมมตินักเรียนอยาก
อืมอืม
ทดลองเรื่อง ขี่จักรยานแล้วลดความอ้วนได้แค่ไหน <laughs> อะไรเงี้ยก็อาจจะให้เขาลองทำเลยแต่ครูก็อาจจะแนะนำว่าเออ อาจจะลองในหลายตัวแปรแบบเอาเพื่อนมาช่วยกันดูไหมแบบว่าคนอ้วนคนผอมคนอะไรเงี้ยมาลองทำดูไหมสรุปแล้วจริงๆจักรยานมันช่วยลดน้ำหนักได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการทดลองแบบกลุ่มด้วยค่ะที่แบบต้องทำอะไรก็ได้ให้เกิดปฏิสัมพันธ์ระหว่างการเรียน
อืม อย่างนั้นแสดงว่าครูเนี่ยต้องช่วยออกแบ
ใช่ ช่วยออกแบบใช่
บการเรียนรู้
ใช่ค่ะ
เฉพาะสำหรับความสนใจนั้นๆ
เด็กคนนั้นๆใช่ค่ะ
แล้วก็คล้ายๆกับช่วย วางกรอบของมันนิดนึง
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอ๋อสมมุติว่าอยากจะขี่จักรยานอย่างเดียวก็อาจจะไม่ได้
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ก็อาจจะเหมือนเป็นแบบให้เด็กตั้งคำถาม
อืม
ขึ้นมาว่าเอ้ยทำไมเราถึงสนใจเรื่องจักรยานเราสนใจไปในทิศทางไหนหรือว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับมันอะไรเงี้ย
อืม หรือครูอาจจะแอบสอดแทรกเรื่องคณิตศาสตร์เข้าไปในจักรยานอะไรแบบนั้นก็อาจจะได้
อ่าอะไรอย่างนั้นก็ได้ใช่เพราะว่าบางทีเหมือนคำถามหนึ่งของเด็กอ่ะมันเชื่อมได้หมดเลยอ่าอย่างเรื่องพละศึกษาก็เชื่อมได้ถ้าเรื่องจักรยานเป็นเรื่องเชื่อมกับตัวเลขก็ทำได้กับแคลอรี่ burn หรือกับทางวิทยาศาสตร์อะไรที่จริงหนึ่งเรื่องมันสามารถเชื่อมได้กับเหมือนหลายหลายหลายแขนงวิชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย active learning นี่ไม่ได้ใช่สำหรับเด็กอย่างเดียวแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
สำหรับครูด้วย
ใช่ค่ะ <laughs> ครูก็ต้องปรับวิธีการสอน
แล้วเอาจริงๆอันไหนยากกว่ากันครับถ้าเกิดว่าจะทำให้เด็กเกิด active learning กับทำให้ครูเกิด active เพราะครูอย่าง
<laughs>
สมมติผมเนี่ยอายุเยอะแล้วเนี่ย
ค่ะค่ะ
ไม้แก่ดัดยากใช่ไหมเราอาจจะรู้สึกว่าเอาสอนแบบ
ค่ะ
passive ไปมันก็
มันก็สะดวกแล้ว
คุ้นเคยแล้วเอออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืมที่จริง ถ้าถามว่ายากไหมที่ว่าอาจจะยากตาม ความอยากรู้อยากเห็นของผู้เรียน
อืมอืม
ด้วยเพราะว่าเหมือนที่จริงเนี่ยผู้เรียนพอเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ปุ๊บเขาเรียกว่าอะไร passion ของเขามีอยู่แล้วคือเขาสนใจที่จะรู้เรื่องนั้นอยู่แล้วเราแค่
ครับ
เหมือนเป็นคนที่คอยบอกเขาว่าเออนั้นให้ไปหาคนนู้นสิคนนั้นสิแบบมีโรงเรียนหนึ่งที่ตี้เคยไป ทำวิจัยอะค่ะเขาก็จะมีเด็กกลุ่มหนึ่งที่สนใจเรื่องการออกแบบที่แบบว่าทางสถาปัตยกรรมอะไรเงี้ยคุณครูเขาก็จะแบบติดต่อเลยอะเอาเด็กกลุ่มนี้เนี่ยไปเรียนกับสถาปนิกโดยตรง
อืมอืม
ไปฟังเขาโดยตรงให้ไปเรียนรู้วิธีการทำ programming ของทางสถาปัตย์เขาทำยังไงการเขียนแบบทำไงอันนี้คือครูอะช่วยเป็นคนที่ติดต่อหรือประสานให้เด็กอะไปถึงความรู้ตรงนั้นง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้ครูก็คล้ายๆเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็น facilitator ด้วยก็คือต้องช่วยอำนวยความสะดวกเพราะฉะนั้นครูเองเนี่ยต้องรู้ค่อนข้างกว้างด้วยเพราะเราไม่รู้ว่าเด็กจะมาเด็กคนนี้จะสนอะไรเด็กอีกคนนึงจะสนเรื่องอะไร
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
การจริงๆต้องถามถึงเรื่องการสร้างครูแบบนี้ว่าต้องสร้างยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าค่ะ ที่จริงก็ ที่จริงครูเนี่ยไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องสถาปัตย์ก็สามารถสอนให้เด็กกลุ่มนี้รู้เรื่องสถาปัตย์ได้แค่ครูเนี่ยอาจจะต้องดูว่าฉันต้องทำยังไงเพื่อให้เด็กไปถึงความรู้ที่เขาต้องการได้อะไรเงี้ยหาลู่ทางให้เด็กไปต่อได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม จริงๆน่าจะเป็นเรื่องใหญ่มากนะคือ
ค่ะ
สร้างเด็กด้วยสร้างครูด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
ทีนี้คำว่า active learning อะครับ เราอาจจะคุยกันถึงในเรื่องของในห้องเรียนอยู่
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันเอามาใช้นอกห้องเรียนได้ด้วยไหมครับ
ที่จริงใช้ได้ค่ะเพราะว่าการ หลักการ Active ง่ายๆคือการเคลื่อนไหวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพื้นที่ภายนอกทั้งหมดที่ทำให้เด็กเคลื่อนไหวได้แล้วก็ได้เกิดการเรียนรู้แบบมีปฏิสัมพันธ์กันหรือมีสังคมเนี่ยก็คือพื้นที่หลายแบบอย่างเช่นพื้นที่สนามกีฬาอะไรเงี้ยเด็กได้มาเล่นด้วยกันอยู่แล้วได้เรียนรู้ได้พูดคุยพื้นที่แปลงเกษตรอะไรเงี้ยคือเด็กทำงานร่วมกันปลูกผักร่วมกันก็คือเขารู้จักการทำงานเป็นทีม
อืม ครับ
หรือไงหรือพื้นที่อื่นๆที่จริงมีหลากหลายแบบพื้นที่ที่ยังไงก็ได้ให้เด็กเขาสามารถมามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมชั้นได้หรือว่าเพื่อนต่างชั้นก็มีปฏิสัมพันธ์กันได้เป็นการเรียนรู้ทางสังคมอย่างหนึ่งของ Active Learning ด้วยค่ะ
อืม อย่างเด็กที่อย่างสมมติเรารุ่นผมรุ่นคุณอาร์ตี้อาจจะบอกว่าเอ้ยเราคุ้นเคยกับ passive learning
ใช่
แล้วเราก็โตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่แบบหนึ่งที่
ค่ะ
อาจจะไม่ได้ต้องการพื้นที่อะไรมากมายแต่ว่าถ้าคนรุ่นใหม่ที่เรียนแบบ
ใช่ใช่
active learning เยอะๆเรียนจบมาเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาอาจจะต้องการ เมืองอีกแบบหนึ่งหรือพื้นที่สาธารณะอีกแบบหนึ่งไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
เขาจะอาจจะต้องการแบบไหนบ้าง
ที่คิดว่าเขามีความต้องการมากขึ้นพื้นที่การแสดงออกทางความคิด
อืม
หรือพื้นที่ที่ส่งเสริมการเรียนรู้อะไรเงี้ยค่ะคิดว่า ต้องการมากขึ้นใช่ค่ะอย่างที่พี่หนุ่มบอกเลยเพราะว่ามันเปลี่ยนไปแล้วเนาะโลกเรา
แล้ว ก็คืออาจจะต้องการพื้นที่ส่วนกลางอะไรแบบนี้ให้คนได้แสดงออกมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ อ่าใช่ ใช่ค่ะ
แล้ว ปัจจัยสภาพแวดล้อมที่มันจะช่วยส่งเสริมให้เกิด active learning ขึ้นคือจริงๆก็โดยเฉพาะทั้งในโรงเรียนก็อาจจะต้องเป็นครูนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าในสังคมทั่วไปครับมันควรจะทำยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ต้องมีพื้นที่นะคะแต่ว่าพื้นที่อันนั้นมันก็ต้องส่งเสริมการเรียนรู้เช่นว่าอาจจะมีพื้นที่สำหรับเวิร์กช็อปอะไรบางอย่างร่วมกันสำหรับคนเมืองหรือแบบเรียนรู้ เป็นห้องสมุดชุมชนอันนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่เรียนรู้ที่เป็น
อืม
active learning ก็คือผู้เรียนสามารถเดินเข้าไปหาความรู้นั้นได้อย่างง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นพื้นที่แบบ ออกกำลังก็ได้เพราะว่าการเรียนรู้มันไม่ใช่แค่ว่าเรา ฝึกแต่เรื่องความคิดดีอย่างเดียวมันต้องควบคู่ไปกับร่างกายที่ดีด้วยก็คือเพราะฉะนั้นพื้นที่สาธารณะที่เป็นแบบพื้นที่สีเขียวอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ใช่ที่จริงช่วยส่งเสริม
อืม สวนสาธารณะนี่ก็ได้ละ
ด้านนั้นเหมือนกัน
ไปดูนกไป
ใช่
ไม่รู้ล่ะนั่งนั่งเฉ
<laughs>
ยๆ
ใช่ <laughs> ก็เกิดได้
สูดอากาศก็
ที่จริงมันก็อาจจะทำให้จุดประกายแนวคิดอะไรบางอย่างว่าเรานั่งอยู่แล้วเราเห็นอะไรหรือเราสนใจเรื่องอะไรอะไรเงี้ยอาจจะแบบเอาเห็นนกฉันที่จริงฉันอยากรู้เรื่องนกนี่หว่าอะไรเงี้ยหรือแบบทำไมนกมันสวยจังอยากรู้เรื่องนู้นเรื่องนี้มันก็ต้องมีพื้นที่
อืม อืม
support แบบว่าอ่ะคุณอยากรู้เรื่องนกคุณต้องเดินไปที่ไหนหรือว่าไป
อืม
หน่วยไปยังพื้นที่การเรียนรู้แบบไหนเราถึงจะได้คำตอบอะไรอย่างนั้นมาอะไรเงี้ยค่ะอืม
อืม คิดว่าในเมืองไทยมันยังขาดไอ้สิ่งเหล่านี้อยู่เยอะไหมครับ
ก็คิดว่าที่จริงก็เริ่มมีพื้นที่แบบ ห้องสมุดอะไรเงี้ยเราก็เริ่มมีแบบของ TCDC มี TK Park มี พื้นที่เรียนรู้ที่จริงก็เริ่มเพิ่มขึ้นมาแล้วแต่ว่ายังคิดว่าถ้ามีได้ในทุกๆพื้นที่เลยก็จะเป็นเรื่องดี
ยังมีได้อีก
<laughs> ใช่มีได้อีก
อ่า
แบบเราอยากแบบว่าเดินออกจากบ้านแล้วแบบเอ้ยเราไม่รู้จะไปไหนอ่ะแบบเราไม่อยากไปห้างเราอยากไปนั่งในที่ที่แบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อยากให้มีพื้นที่แบบนั้นเยอะๆใช่
ครับ
ค่ะ
ขออนุญาตถามกลับไปที่ เรื่องในงานวิทยานิพนธ์อีกทีนะครับว่าคุณอาร์ตี้ไปศึกษาโรงเรียนต่างๆนี่เยอะไหมครับ
ได้ค่ะ ก็ที่จริงหลักๆเนี่ยไปศึกษามาทั้งหมดสองที่ค่ะสองโรงเรียนแล้วก็จะเป็นเหมือนกับ
ครับ
เลือกเป็นกลุ่มตัวอย่างขึ้นมาก็คือเลือกเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมแล้วก็เป็นคุณครู
อืม
จากทุกแขนงวิชาอะไรเงี้ยค่ะให้มา ทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อทำให้เกิดเป็นข้อมูลสำหรับการวิจัยอะไรเงี้ยค่ะ
อยู่ในพื้นที่แถบไหนครับชานเมืองในเมืองชาน
ชานเมืองในกรุงชานเมืองกรุงเทพค่ะก็มีที่ดรุณสิกขาลัยแล้วก็มีสาธิตธรรมศาสตร์สองที่ค่ะ
ครับ ครับ
ใช่
แล้วมันมีผลการศึกษาที่ต่างกันไหมครับสมมติว่าเด็กสองที่นี้อะไรอย่างเงี้ย
เด็กสองที่เนี่ยถ้าโรงเรียนดรุณเนี่ยมันคือพื้นที่เขาต่างกันแต่ว่าปริมาณขนาดพื้นที่กับจำนวนนักเรียนเขาใกล้เคียงกันก็คือพื้นที่ของโรงเรียนดรุณเนี่ยจะอยู่ในตึกเลยตึกสูงประมาณ10กว่าชั้นอะไรเงี้ยค่ะก็คือเขาจะมีพื้นที่จำกัดที่จริงพื้นที่เขาเยอะแหละแต่เขารู้สึกถูกจำกัดด้วย
แต่เป็นชั้นๆขึ้นไป
ความเป็น stack อะไรเงี้ยเขาจะมองไม่ค่อยเห็นกันระหว่าง ชั้นต่อชั้นแต่แบบสาธิตธรรมศาสตร์เขาก็จะเป็นพื้นที่สองชั้น
อืม
แต่ว่ามีแบบมองเห็นกันได้ในพื้นที่ห้องเรียนอะไรเงี้ยเพราะว่าฉะนั้นความแตกต่างก็คือโรงเรียนดรุณเนี่ยเขาอยากได้ธรรมชาติมากๆเลยแบบว่า
อืม
อยากมีพื้นที่สีเขียวเพื่อความผ่อนคลายอะไรบางอย่างเนี่ยอันนี้ก็แบบแอบคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะพื้นที่สีเขียวมันมีผลต่อการเรียนรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
ปรากฏว่าทั้งถามครูถามนักเรียนทุกคนแบบเห็นไปในทางเดียวกันหมดว่าพอมีพื้นที่สีเขียวมันช่วยให้บรรยากาศการเรียนของเขาอะมันน่าเรียนมากขึ้น แล้วก็มันเพราะว่าโรงเรียนเขาเป็น
อืม
active อยู่แล้วเอาจริงๆก็คือเขามี active learning อยู่แล้วแค่มันแบบว่าต้องปรับอะไรนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเรื่องสภาพแวดล้อมภายนอกอะไรเงี้ยเขาที่เขาอยากได้คือพื้นที่สีเขียว
อืมอืม
อะไรเงี้ยค่ะอย่างแบบโรงเรียนสาธิตธรรมศาสตร์ก็เขา อยู่ใกล้พื้นที่สีเขียวอยู่แล้วแต่อาจจะยังไม่มากพอหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะอยากได้ความ สงบของการเรียนแล้วก็ความเป็นส่วนตัวเพราะว่าโรงเรียนเขาเนี่ยอยู่ในรั้วธรรมศาสตร์เลยแล้วก็ติดกับถนนในมหาลัยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
มันก็จะมีความรู้สึกแบบว่าเหมือนฉันอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งที่แบบว่า
มันพลุกพล่านอะไรอย่างเงี้ย
ดูพลุกพล่านอะไรเงี้ยน้องน้องๆเด็กๆอะไรเงี้ยก็อยากได้พื้นที่ที่รู้สึกมีความเป็นส่วนตัวการเรียนรู้ก็คือมีห้องที่แบบตอนไปทำก็คือที่จะแบ่งเป็นพื้นที่6อย่างใช่ไหมคะ
อืม
ก็จะมีพื้นที่ห้องเรียนมีเวิร์กช็อปมี พื้นที่การเรียนรู้แบบทางการไม่เป็นทางการ มีพื้นที่สีเขียวมีพื้นที่ support อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็จะมีห้องต่างๆผุดขึ้นมาเยอะเลยแบบอย่างเช่นผมอยากได้ห้องยูทูบเบอร์ครับ
ครับ อ๋อ <laughs> เฉพาะเจาะจงขนาดนั้นเออ
<laughs> ห้องอัดรายการครับผมอยากได้พิซซ่าคอมพานีในโรงเรียน
อ่า
หรือว่าอยากได้อเมซอนอยากได้ธนาคารอยู่ในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อื
คือมันมีความคิดที่แบบว่าเออเด็กเขาก็ดูแบบยังไงดีมีเขาเรียกว่า
ม
กล้าแสดงออกทางความคิดอะไรอย่างเงี้ยเขา
อืม
ดูกล้าที่จะบอกว่าฉันอยากได้อะไร เพราะอะไรอะไรเงี้ยที่อยากได้ห้องยูทูบเบอร์เพราะอะไรเพราะว่าผมอยากเป็นยูทูบเบอร์ก็คืออยากมีห้องอัดอยากมีห้องเอาไว้ทำอะไรเกี่ยวกับ เป็นยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยากได้ห้องอะไรแบบนั้นคุณครูก็แบบว่าฉันอยากได้อะไรก็ได้ที่ฉันเห็นนักเรียนของฉันทั่วถึง
อ่าดูแล
ให้เห็นว่าใครทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยสอดส่องได้แต่นักเรียนก็จะแบบไม่อยากให้ครูอยู่ใกล้หรอกฉันอยากมีพื้นที่พักผ่อนกับเพื่อนๆเยอะๆมีพื้นที่ทำงานกลุ่มของฉันแยกออกไปจากพื้นที่ที่แบบครูมองเห็นได้อะไรเงี้ย
อ่า อืม
เหมือนเขาก็จะไม่ได้อยากให้ใครมาจดจ้องแต่เขาอะพร้อมจะเรียนรู้แล้วก็พร้อมจะทำอะไรที่ตัวเองอยากทำอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ถ้าอย่างนั้นแสดงว่า Active Learning เนี่ยโอ้โหมันเกี่ยวข้องกับหลายเรื่องเลยโดยเฉพาะเรื่องของการออกแบบพื้นที่
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าพื้นที่ของแต่ละที่ก็มีข้อจำกัดอย่างสองที่ที่ว่าเนี่ยก็ไม่เหมือนกันละอันนึงเป็น
ใช่ใช่
แนวตั้งอันนึงเป็นแนวราบมากกว่าซึ่งก็จะมีความต้องการที่ไม่เหมือนกัน
แนวราบใช่ค่ะ ไม่เหมือนกันใช่
เพราะฉะนั้นเรื่อง Active Design เรื่องการ Active Learning Design การออกแบบให้มันเกิด Active Learning นี่มันต้องทำยังไงครับมันสำคัญยังไงบ้าง
ค่ะ ก็คืออย่างเราเป็นสถาปนิกใช่ไหมคะเราจะมองเรื่องว่าเราจะออกแบบ space เนี่ยยังไงให้มันเอื้อกับการสอนแบบ Active Learning มากที่สุด ดังนั้นก็เลยมีการสอบถามทางแบบคุณครูจากทั้งสองโรงเรียนว่าเออที่เป็นห้องเป็นอยู่ตอนเนี้ยมันโอเคแล้วไหมมันขาดเรื่องอะไรเราก็มองไปทั้งเรื่องของแสงสว่างในห้องเรียน
อ่า
เพียงพอไหมเรื่องสีสันภาพก็คือ
ครับ
กระดานสะท้อนอะไรเงี้ยคือเราจะรู้ปัญหาที่แบบเราก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะมีแบบ
อันนี้คือเราไปเห็นตอนนั้นเลยหรือว่า
โปรเจกต์ ใช่ก็ตอนที่แบบสัมภาษณ์แล้วก็ตอนไปแบบสังเกตการณ์อะไรเงี้ยไปเวิร์กช็อป ทำกิจกรรมร่วมกันก็เลยเห็นว่าเออที่จริงห้องแบบ active อ่ะคุณครูแต่ละสาขาเขาต้องการไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่แบบว่ามันจะมี รูปแบบการเรียนแบบหนึ่งที่เน้นให้เด็กแบบประดิษฐ์ของขึ้นมาเพื่อทำโครงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเด็กที่จริงอ่ะเขาต้องการเขียนไปทั่วเลยนะถูกเขียนทั้งกระดานทั้งพื้นประตูกระจกหน้าต่างเขียนต้องเขียนได้หมดแล้วต้องลบออกได้ต้องสะอาดอะไรเงี้ยแต่แบบเขาแค่ต้องการเขียน
อ่า อ่าอ่า พอเปลี่ยน คลาสแล้วรุ่นเด็กอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาก็ต้องเขียนใหม่อย่างเงี้ย
ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนความต้องการ ของการเรียนการสอนแต่ละประเทศมันจะไม่เหมือนกันแบบว่าสมมติเขาบอกว่าเนี่ยที่เขียนพื้นเพราะอะไรเพราะเขาต้องรู้
อืม
dimension ของมันว่าแบบเออถ้าเขาจะทำสิ่งเนี้ยมันต้องใหญ่แค่ไหนเขาก็จะเขียนไปที่พื้นให้แบบเด็กนึกออกว่าเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ละห้องเนี่ยความต้องการที่คล้ายๆกันเลยคือมันจะมีจุดที่นักเรียนที่ต้องเรียนใช่ไหม ส่วนที่เป็นห้องเนี่ยก็คือใช้เฟอร์นิเจอร์แบบที่เป็นอิสระหน่อยก็คือ flexible
อืม
เคลื่อนย้ายได้ปรับเปลี่ยนได้เพราะว่าทำไมเพราะว่าการสอนมันจะแบบอาจจะแบ่งเป็นสองช่วงก็ได้ช่วงแรกก็คือคุณครูกับนักเรียนคุยกันก่อน
อืม
ก็จัดโต๊ะแบบหนึ่งพอช่วงถัดไปให้นักเรียนไปทำเลย ก็จะมีพื้นที่แบบ research มีพื้นที่คอมพิวเตอร์อยู่ในห้องนั้นๆเลยหรือมีพื้นที่โล่งๆแบบให้เด็กแสดงอะไรบางอย่างออกมาหรือว่าเป็นการ present อะไรอย่างนั้นนะคะ
อืม
<laughs> คือแบบมีแบ่งพื้นที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
แบบนี้ที่เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ facilitated learning ไหมครับแบบทำนองเนี้ย
ได้ค่ะก็เป็นอย่างนั้นได้เหมือนกัน
คือนึกถึงห้องเรียนสมัยผมเรียนเนี่ยมันก็จะเป็นโต๊ะไม้หนาๆหนักๆเนาะ
อ่าใช่ที่ก็เหมือนกัน <laughs> ยังเหมือนกัน
ครูครูจะมาบอกให้นักเรียนย้ายนี่นักเรียนหลังหักหมดเออ
เออเหนื่อยเหนื่อยเลยใช่เพราะฉะนั้นพวกactive learning เนี่ยบางทีเขาจะมี future learning space มันก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ที่แบบเหมาะกับการเรียนในยุคแบบศตวรรษที่ 21มันคือเหมือนเฟอร์นิเจอร์สามารถปรับเข้ากับสรีระร่างกายของแต่ละคนได้ปรับความสูง
อืม อืมอาจจะมีติดล้อเพื่อให้
ติดล้อให้เคลื่อนย้ายสะดวกคือทุกอย่างทำไงก็ได้ให้ไม่เป็นภาระต่อการเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะปรับสูงต่ำได้เอนเอินอะไรได้โต๊ะใหญ่เล็กได้อะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ ใช่โต๊ะก็คือมีกระดานเขียนแบบว่าเผื่อ คุณสามารถลุกตรงเก้าอี้ของคุณแล้ว present ได้เลยโดยที่ทุกคนพร้อมที่จะหันมาหาคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหอันนี้มันเปลี่ยนโลกการศึกษาไปแบบ
อืม
ค่อนข้างจะสิ้นเชิงเลยนะครับ
<laughs> เปลี่ยนไปก็เยอะเยอะแล้วค่ะ
อ่าอ่า
อืมค่ะ ใช่
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเอามาปรับใช้กับโรงเรียนทั่วไปในอนาคตอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
เราต้องทำยังไงบ้าง
ถ้าแบบโรงเรียนทั่วไปที่ว่าอย่างน้อยๆเลยปรับเรื่องการสอนก่อนการสอนของอาจารย์ที่จริงอ่ะโต๊ะมันเป็นอุปสรรคก็จริงแต่ว่าถ้าสมมติเราพร้อมที่จะทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกับนักเรียนอ่ะมันสามารถทำได้แล้วเรื่องทางกายภาพอื่นๆอ่ะมันก็เป็นเรื่องรองมาที่แบบเออเราค่อยปรับเปลี่ยนกันไปให้เหมาะสมกับแต่ละโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า คือเรื่องสำคัญข้างในข้างในนี้
ใช่สำคัญคือวิธีการสอนสำคัญที่สุดใช่ค่ะรองลงมาก็สเปซ
อ่า คือ คือต่อให้มีโต๊ะที่เลื่อนได้แต่ครูยังบอกฉันจะสอน
ใช่
passive เหมือนเดิม
ใช่มันก็จะเหมือนเดิม <laughs> ใช่
มันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับทีนี้เมื่อกี้นี้ คุณอาร์ตี้พูดถึง6พื้นที่
ค่ะ
ที่เป็นเรื่อง active learning อยากให้ลงขยายความนิดนึงครับว่าแต่ละอันนี้ยังไงบ้าง
ค่ะได้ค่ะ ถ้า แบบจากการศึกษาเลยนะคะว่าพื้นที่แบบไหนควรเป็นอะไรคือเตี้ยจากก่อนที่จะแบ่งเป็น6พื้นที่เนี่ยก็ไป ศึกษา case study จากต่างประเทศก่อนว่าโรงเรียนในต่างประเทศเขามีการแบ่งพื้นที่เป็นกี่รูปแบบอะไรเงี้ยก็ศึกษามาหลายเคสก็เลยสรุปเป็นของตัวเองว่าอย่างน้อยๆอ่ะในเกมของเราที่เราจะเอาไป เล่นกับผู้ที่แบบให้ข้อมูลกับเราเนี่ยก็คือจะแบ่งเป็น6พื้นที่หลักๆพื้นที่แรกคือห้องเรียน ห้องเรียนเนี่ยจากการทำวิจัยเนี่ยก็พบว่าห้องเรียนควรจะมีความ flexible เป็นอันดับแรกเลย
อืม
เพราะว่า วิชาแต่ละวิชาไม่เหมือนกัน
ครับ
วิชาหนึ่งอาจจะต้องการเป็นหนึ่งห้องไปเลยสำหรับ วิชานั้นแล้วก็ต้องการเฟอร์นิเจอร์แบบหนึ่งไปเลย บางวิชาไม่ต้องการเฟอร์นิเจอร์เลยต้องการแค่พื้นที่กับต้องการควบคุมแสงอะไรเงี้ยคือห้องแต่ละห้องไม่เหมือนกันแล้ว
อืม ครับ
เฟอร์นิเจอร์เนี่ยที่ปรับได้เพราะว่า ในหนึ่งการเรียนก็คือมีการเปลี่ยนแปลงในคลาสนั้นด้วยก็คือต้องเปลี่ยนได้ ง่ายแล้วก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อผู้เรียนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ห้องเรียนที่ดีก็ควรมีบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดี
อืม
ก็คือบรรยากาศภายนอกเนี่ยต้องไม่พลุกพล่าน
ครับ
แล้วก็แบบเห็นธรรมชาติได้ก็ดี
มี
ค่ะ
แสงเข้ามา
มีแสงธรรมชาติเข้ามาได้ก็ดีแล้วก็ต้องกันเสียงได้ด้วยเพราะว่าที่จริงเรียนแบบ
อ่า
active เนี่ยเสียงจะค่อนข้างดังนิดนึงเพราะว่าเน้นการพูดคุยอะไรเงี้ย
อ๋อ คือกันเสียงห้องข้างๆนั่นแหละหรือกันเสียงห้องตัวเองออกไปข้างนอก
ใช่ควรจะกันเสียง ใช่ใช่ค่ะควรจะกันเสียงนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องแสงเรื่องอุณหภูมิก็เป็นเรื่องปกติที่แบบการออกแบบทางสถาปัตย์ต้อง
อ่า ครับ อืม
แบบเซิร์ฟตรงนั้นอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะแต่ที่สำคัญก็คือเป็นบรรยากาศการเรียนที่ดีเหมาะกับผู้เรียนกับคุณครูอะไรเงี้ยค่ะ
อืม แล้วพื้นที่อื่นๆนะครับ
อย่างพื้นที่เวิร์กช็อปอะไรเงี้ยค่ะเวิร์กช็อปก็มันจะแล้วแต่โรงเรียนเลยว่าเขาต้องการพื้นที่อ่ะอย่างบางโรงเรียนต้องการเวิร์กช็อปทำอาหารก็จะมีห้องสำหรับทำอาหารโดยตรงบางที่ต้องการเวิร์กช็อปแบบทำ
อืม
3D printing หรือทำ laser cutting เพื่อเอามาตัดต่อประดิษฐ์เป็นโครงงานวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยก็ควรจะมีพื้นที่เหล่านั้นเป็นห้อง
อืม หรือห้องยูทูบเบอร์
แยกไว้ ห้องยูทูบเบอร์ของน้องๆ <laughs> ก็อยู่ได้คือแล้วแต่ว่าอยากให้มีการเรียนรู้รูปแบบไหนก็คือต้องรองรับพื้นที่แบบนั้นเพราะว่าเด็กจะต้องการความต้องการเขามีเยอะอะไรเงี้ยเราก็แค่ทำพื้นที่รองรับเอาไว้
อ่า ครับ อืม
ห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์ห้องศิลปะอะไรเงี้ยค่ะก็คือควรจะมีแยกออกไปเลย
อันนี้คือ unit group ที่เป็นเวิร์กช็อปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
และอันอื่น
แล้วก็มีพื้นที่แบบformal learning space formal learning space ก็คือพื้นที่เรียนรู้แบบเป็นทางการ
อ๋อ
อันเนี้ยตี้ก็จะแบ่งว่ามันไม่ใช่ห้องเรียนนะ มันไม่ใช่ห้องที่แบบเราต้องไปเจอคุณครู แต่ว่ามันเป็นพื้นที่ที่แบบเราแยกออกมาจากห้องเรียน แต่ว่ายังสามารถทำงานได้ ก็คือเป็น formal
ยังไงครับ auditorium อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่า
เป็นเหมือน co-working space อะไรอย่างเงี้ย
co-working อ๋อ
ใช่แต่จะเป็นทางการหน่อยคือแบบว่ามีโต๊ะพร้อมมีเก้าอี้พร้อมสำหรับคุณต้องทำงานกลุ่มใช่ไหมเรามีพื้นที่สำหรับทำงานกลุ่มให้อะไรเงี้ยก็เป็นเหมือน formal learning หรือเป็น พื้นที่ที่แบบ
ห้องประชุมอย่างงี้ไหมครับ
ห้องประชุมย่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็มี informal learning space ก็คือพื้นที่เรียนรู้แบบไม่เป็นทางการ
ครับ
มันอาจจะเป็นพื้นที่ผ่อนคลายของนักเรียนหรือคุณครูก็ได้
อาจจะจัดโซฟา นั่งเล่น
หรือมี bean bag กองอยู่อะไรเงี้ย
มีกาแฟมุมกาแฟอะไรอย่างนี้
<laughs> ใช่มีแบบจุดเล่นเกมตู้เกมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อ
โต๊ะพูลแล้วแต่
ครับ
คือแล้วแต่ว่าแต่ละที่แบบอยากให้ mood ของโรงเรียนเป็นยังไง
บอร์ดเกมอะไรอย่างนี้อ่ะ
ใช่เพราะว่าที่จริงเด็กอ่ะเหมือนจากการเรียนเขาก็ต้องการผ่อนคลายเขาต้องการเล่นกับเพื่อนเขาไม่ได้อยากเรียนตลอดเวลาหรอกเขาก็อยากมีพื้นที่สังคมของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ใช่ แล้วก็จะมีพื้นที่ green area ก็คือพื้นที่สีเขียวเพราะที่จริงพื้นที่สีเขียวมันไม่ใช่แค่สร้างบรรยากาศดีแต่มันเหมือนเข้าไปเรียนรู้ในนั้นได้ด้วย
ครับ ครับ อืม
เราไปเรียนรู้ระบบนิเวศในพื้นที่สีเขียวได้เราไปทำแปลงเกษตรในนั้นได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือเกิดการเรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นนอกห้องเรียน ค่ะแล้วก็พื้นที่สุดท้ายเป็น supporting area ก็คือพื้นที่ support ต่างๆอื่นๆของโรงเรียนเช่นพื้นที่ทางกีฬา พื้นที่โรงอาหารหรือ
อ๋อ
เอ่อ พื้นที่จอดจักรยานอะไรเงี้ย
ซึ่งพวกนี้ก็สำคัญหมดเลยใช่ไหมครับโรงอาหารต้องออกแบบยังไง
ใช่ค่ะ ใช่
ลานกีฬาต้องออกแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ค่ะความต้องการก็จะไม่เหมือนกันแบบอย่างโรงเรียนที่เคยไปแบบตึกสูงอะไรเงี้ยคือพื้นที่ทางกีฬาเขามีจำกัดมาก หนึ่งสนามเนี่ยมีประมาณสี่ห้ากีฬาซ้อนทับอยู่ในนั้น
อืมอืม
แต่ที่จริงมันก็ไม่ผิดอะไรมันก็ทำได้เพราะว่ามันคือการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดบางทีเขาก็ทำพื้นที่ตรงนั้นเป็นจัดนิทรรศการอะไรเงี้ยก็ทำได้
อืม ต้องดูข้อจำกัดของสถานที่ของตัวเองด้วยว่าต้องออกแบบยังไงอืม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ถ้ายิ่งเรามีข้อจำกัดเยอะเรื่องพื้นที่อะเราก็ต้องคิดว่าเราทำไงก็ได้ให้พื้นที่นั้นอะ flexible ที่สุดให้มันทำได้หลายอย่าง
หกอันนี้อาจจะซ้อนทับกันอยู่หมดเลยก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ซ้อนกันได้เลย
อ่าครับ
เดี๋ยวมีพื้นที่อื่นงอกออกมาอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เรื่องของถ้าขยายมาในระดับเมืองอะครับ
ค่ะ
แนวคิดเรื่อง active learning active design เหล่านี้เราเอามาปรับใช้ได้ยังไงบ้างไหมครับ
ค่ะ อย่างขอพูดเรื่อง Active Design ก่อนนะคะ Active Design มันคือเหมือนการออกแบบพื้นที่เพื่อส่งเสริมสุขภาพของคนเมือง
ครับ
ก็คือที่จริงมันเป็นได้หมดเลยตั้งแต่ทางเท้าเราจะออกแบบทางเท้ายังไงให้มันรองรับการเดินของผู้คนการขี่จักรยานอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันสะดวกปลอดภัย
อืม
แล้วก็การออกแบบพื้นที่สาธารณะทำยังไงให้คนเนี่ยอยากออกไปข้างนอก แบบว่าไปเดินเล่นหรือมีพื้นที่ผ่อนคลายสีเขียวขนาดใหญ่อะไรเงี้ยเพื่อให้เกิดเหมือน ความผ่อนคลายแล้วอาจจะเกิดแนวคิดดีๆอะไรบางอย่างขึ้นมาก็ได้จากพื้นที่ตรงนั้นอะไรเงี้ยส่วน
อืม
active learning เนี่ยนอกจากโรงเรียนแล้วอ่ะถ้าเป็นข้างนอกเราก็อาจจะเห็นเป็นพวกห้องสมุดชุมชน
อ่า
หรือพื้นที่การเรียนรู้ที่เป็นแบบ workshop space workshop area อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบอาจจะมีอันนี้มีคลาสปั้นเซรามิกนะอะไรเงี้ยก็แบบไปเรียนรู้พื้นที่ตรงนั้นที่จริงอาจจะมีพื้นที่ส่วนกลางที่แบบอาจจะให้เข้าไปฟรีสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรเงี้ยเข้าไปดูเข้าไปลองทำอะไรเงี้ย
อืม
ก็น่าจะดีนะคะ
โอ้ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยนะครับ Active Design Active Learning เนี่ยคือทำให้คนออกจากบ้านมาให้ได้ก่อน
ใช่ ค่ะ ใช่ อ่า
แล้วก็มาแบบทำอะไรบางอย่างเดิน
ทำอะไรบางอย่างใช่
มีกิจกรรมอะไรต่างๆแล้วเรื่อง learning มันก็จะตามมาด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนการเรียนรู้เป็นธรรมชาติของคนอยู่แล้วค่ะ
ครับ ครับ
คนเนี่ยเหมือน ปกติของคนก็คือพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่แล้วแค่มีพื้นที่รองรับก็คือทุกคนสามารถเข้าไปใช้งานได้
อืม อืม ครับ
อันนั้นก็จะตอบโจทย์เรื่อง active learning ได้ดีมากขึ้นค่ะ
โอเคได้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณอาร์ตี้มากเลยครับสำหรับวันนี้ก็ได้ความรู้กันหลายเรื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของ active learning active design จะปรับใช้active learning จากในรั้วโรงเรียนออกมาสู่โลกภายนอกออกมาสู่เมืองแล้วก็ออกมาสู่ชีวิตของเราทุกๆคนได้ยังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณอาร์ตี้มากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่หนุ่มสวัสดีค่ะ
ฝากติดตามรายการ OKMD Talk กับผมโตมัสสุปรีชาได้นะครับทางเว็บไซต์แล้วก็ Facebook Page ของ OKMD ครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ